เริ่มแล้วกับ New Project งานออกแบบและก่อสร้างออฟฟิศสไตล์มินิมอล Light and Brown Minimal Office ของคุณศักดิ์และคุณนุ่น โดยครั้งนี้ดูบ้านพามาชมวิธีการลงเสาเอกออฟฟิศใหม่แห่งนี้ ที่จังหวัดลำพูนค่ะ ดูบ้านขอขอบพระคุณคุณศักดิ์และคุณนุ่นมากค่ะ ที่ไว้วางใจให้ดูบ้านออกแบบและก่อสร้างให้ ออฟฟิศมินิมอลอาคารหลังนี้ เสร็จแล้วจะสวยขนาดไหน รอติดตามชมได้ในรายการดูงานกับดูบ้านตอนต่อไปกันนะคะ